สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูฝ้ายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านเด็กๆเบื่อหรือเปล่า วันนี้ครูฝ้ายมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ วันนี้นะคะครูฝ้ายมีนิทานเรื่องอลิซในวันมหัศจรรย์มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อลิซในวันมหัศจรรย์ เรื่องโดยสรานนท์อินทนนท์ ภาพโดยสันประภาวุฒิวร อลิซเป็นเด็กที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตและเครื่องเล่นดิจิทัลมาก อลิซชอบเซลฟี่ ฟังเพลง ดูหนัง เปิดคลิป และเล่นเกม โลกออนไลน์เป็นแดนมหัศจรรย์ของอลิซ เพราะอยากไปไหนก็ไปได้ทันที พี่สาวของอลิซไม่อยากให้น้องอยู่แต่ในห้อง จึงชวนอลิซออกไปเดินเล่นกัน พี่สาวเดินดูดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน อลิซเล่นแต่มือถือ อลิซไม่ทันระวังจึงตกลงไปในโพรงลึกใต้ดิน โอ๊ย เด็กน้อยเธอเข้ามาทำอะไรในดินแดนมหัศจรรย์นี้ มาเล่นกัน มาเล่นกัน มีมือถือให้เล่นไหม ไม่มี ไม่มี ว่าแล้วมันจะสนุกได้ยังไง ณ ดินแดนแห่งนี้เรามีอะไรมากมาย สนุกกับการเต้นรำ สนุกกับการทำอาหาร สนุกสนานกับดินสอสี สนุกสนานกับการเล่นเป็นคุณครู เป็นคุณหมอ หรือเป็นใครก็ได้ แล้วก็เล่นกับเพื่อนใหม่ในเขาวงกต อลิส อลิส เราจะกลับบ้านแล้วล่ะ อลิซพบว่าวันมหัศจรรย์คือวันที่ปิดหน้าจอและได้ทำอะไรแสนสนุก แดนมหัศจรรย์อยู่รอบตัวเรานี่เอง เป็นยังไงคะนิทานจบแล้วสนุกไหมคะ ไหนเด็กๆลองบอกครูฝ้ายสิคะว่า กิจกรรมวันว่างของเด็กๆตอนอยู่ที่บ้าน เด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ เล่าให้คุณครูฟังด้วยนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่บันทึกคลิปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย